เฮ้ยทุกคนเคยเป็นไหม โมโหง่าย หงุดหงิดเก่ง จนเพื่อนแซวว่า โอ้ยนายมันสายโหด ผมเคยเป็นครับ เมื่อก่อนนี่ใครขับรถปาดหน้านะ บีบแตรไล่ยาว ใครพูดขัดใจหน่อยนี่หน้าบูดเป็นตูดลิง แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมคุมสติอยู่หมัดแล้วนะ มีอยู่วันหนึ่งผมกำลังรีบไปทำงาน รถติดสุดๆ และอยู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าไปเฉยเลย เมื่อก่อนนะ ผมคงลงไปด่ากราดแล้ว แต่วันนั้นผมสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็คิดว่าช่างมันเถอะรีบไปทำงานดีกว่า เชื่อไหมครับ แค่นั้นเอง อารมณ์ขุ่นมัวหายไปเลย เคล็ดลับง่ายๆที่ผมใช้ก็คือ หยุดคิดสักนิดก่อนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมา ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ นับ1ถึง10 หรือจะคิดถึงเรื่องตลกๆก็ได้ครับ แล้วคุณจะพบว่าหลายๆ เรื่องที่เราโมโหน่ะมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อีกอย่างที่สำคัญคือมองโลกในแง่ดี ลองคิดดูสิว่าการที่เราหัวร้อนใส่คนอื่น มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย แถมยังทำให้เสียสุขภาพจิตอีกด้วย สรุปง่ายๆเลยนะครับ คุมอารมณ์อยู่หมัด ไม่หัวร้อนง่าย เริ่มจากหยุดคิดสักนิด มองโลกในแง่ดี แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นเยอะเลย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ